เด็กหญิงนลิศรานิรันชนค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงเสียใจแต่ไม่แคร์ของหวายค่ะ จบได้แล้วหยุดได้แล้วหมดไปแล้ว พอได้แล้วเลิกกันแล้วอย่าเดือดร้อน ขอให้ฉันคิดเรื่องอื่นๆใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ได้ไหม ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันเลยนะเท่าไร ก็ไม่ต้องรับรู้ถึงฉันแล้วฉันเป็นยังไง รู้ไปก็เท่านั้น แค่คนรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งพาไปเหมือนต้องเข้าแค่ฉันทุกพักจนหมดเลยยังไงก็คงจะมีบางที่มันก็แพ้ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพักไม่นานมันก็สางไหม สิ่งที่เสียให้กับเธอไปบอกว่าฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่ แค่ ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพักไม่นานมันก็เริ่มใหม่ สิ่งที่เสียให้กับเธอไปบอกว่าฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่ แค่ จบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดนะคะ แต่ใครชอบก็ กดได้นะคะ ขอบคุณค่ะ